ตอนนี้7 โมงนิดๆครับ เราอยู่ที่ทะเลบัวแดงฝั่งของ ท่าบ้านโนนน้ำย้อยตำบลแชแลควันออกปากด้วย เห็นไหม
เห็นค่ะ ชัดเลย
ทะเลบัวแดงนะครับ มีท่าเรืออยู่ประมาณ 6 แหล่งนะครับ ท่าเรือที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือท่าเรือปั้นเดียมนะครับ แต่อันนี้เรามาอีกที่หนึ่งคือโนนน้ำย้อยนะครับ เรือลำเล็กเนี่ยนั่งได้ 2 คนนะครับ300 บาท ลำใหญ่ 7 ที่นั่งครับ500 บาทนะครับ
มันนั่งข้างหน้า นี่นะครับ ก็จับขอบเรือ
จับขอบเรือนะ เวลาเรือออกเนี่ยอย่าจับ แคมเรือนะครับ หรือขอบเรือ เพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะไปกระแทกกับเรือลำอื่นได้นะครับ เวลาที่แนะนำให้มาเที่ยวนะครับ ก็คือช่วงนู่นเลยครับ6โมงเช้านะครับ จนถึงประมาณไม่เกิน 10 โมงนะครับ ตอนนี้เป็นอะไรอ่ะ ช่วง6โมงถึง7โมง8โมงเนี่ยจะถ่ายรูปสวยมากนะครับ เรามาเรือเล็กนะครับ อันนี้ก็จะ สวยพอดีนะฮะจัดทรงผมหน่อยจัดทรงผมหน่อย เออ ได้
ท่านั่งท่ายืนก็เอาเลยครับผมไปยัง
ครับ
นั่งดีกว่า
เรากำลังจะไปจุดที่2ครับ ที่2 สาวๆก็อย่าลืมทากันแดดแล้วกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ
ก็ หนาวๆร้อนๆค่ะ
เป็น
เพิ่งหายไข้ ฝั่งนี้หนาวฝั่งนี้ร้อน
ซึ่งถ้าใครที่ชอบดูนกนะครับ ก็สามารถที่จะนำเลนส์กล้องซูมนะครับ เอามาซูมดูได้นะครับ น้องมาดูนก แต่น้องไม่เห็นนกเลยใช่ไหม สายตาน้องไม่ดีน้องไม่เห็นนกเลย นกเต็มไปหมดเลย
นะเอาเลนส์ตัวเองขึ้นมาก่อนส่องนก แล้วดูเลนส์หนู
เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าเราอยู่บนเรือเนาะมันก็จะโคลงเคลงหน่อยนะครับ ส่วนผมเนี่ยก็เลนส์มือหมุนนะครับ เลนส์แมนนวลนะครับ ก็เก็บภาพมาพอให้ได้เป็นบรรยากาศนะครับ แต่คุณภาพเนี่ยไม่ได้หรอกครับ อันนี้ก็พยายามสุดฝีมือเลยนะครับ อันนี้นกอีเห็บนะครับ อันนี้นกอะไรก็ไม่รู้ ใครรู้บอกด้วยนะครับ
ทำไมเขาหดคอแล้วอะมะ โย่ บ๊ายบาย
โคตรเร็วเลย
สถานการณ์
และสิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้นนะครับ
สตาร์
สตาร์ทบ่ติดแล้ว
นี้ดิ
สงสัยไม่ใช่ไดเกียว คนขับเรือต้องขอ ผีปู่ผีย่าให้มาช่วยเลยทีเดียวเชียวนะครับ
มาแล้ว
ไปกันต่อ สถานการณ์อย่างนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่า
มา
บริเวณนั้นก็มี
แอบใจหาย
เรือลำอื่นอยู่ด้วยนะครับ แล้วเราก็อยู่ไม่ไกลฝั่งนะ
ไม่
เราสามารถที่จะโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือได้นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยแล้วใน
นี่
เรือเราก็มีชูชีพด้วยนะครับ แต่ไม่จมหรอก แค่สตาร์ทไม่ติดเฉยๆนะครับ ก็ตีตัวนอนไปเลยสิครับ เงยหน้านิดนึง อากาศดีมากนะครับ เมื่อกี้เดินออกมาไม่ได้ดูกันเลยนะครับ
เออดีดกัน
คุณน้าชื่ออะไรนะครับเมื่อกี้
คือนบครับ
นบ มานบ น้ามานบ ใครที่สนใจนะครับ ก็ดูใน Google Map ได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากมาและใครสนใจนะครับ
มันมากล้อง
ก็ตอนนี้หาข้าวกินนะครับ หาอาหารเช้ากินในตัวเมืองกุมภวาปีนะครับ ในร้านนี้ ร้านอันจาว อันนี้ก็เป็นร้านอาหารเช้าสไตล์เวียดนามนะครับ ก็จะมีไข่กระทะ ก๋วยจั๊บข้าวเปียกนะครับ
เอาไข่กระทะไหม
ข้าวหน้าหมู นะครับ
ต้องพอ อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมันออก
ก็ใช้ได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดี